ด้วยโองการแห่งฟ้า ฮ่องเต้จึงทรงมีพระบัญชา ตวนมู่หงฮั่นหัวหน้าสำนักหมอหลวงฝ่ายขวา บังอาจหลอกลวงเบื้องสูง ปลดออกจากตำแหน่ง ยึดทรัพย์ทั้งหมดเข้าคลังหลวง นับแต่นี้ไปทั้งตระกูลตวนมู่ให้จองจำในคุกหลวง รอรับการตัดสินโทษ ขณะที่สิวชิงถูกหามมาในเกี้ยวเพื่อรับราชโองการ นางเพิ่งจะก้าวเข้ามาในโถงหน้า ก็ได้ยินเสียงแหลมสูงเริ่มประกาศแล้ว ปลดจากตำแหน่ง ยึดทรัพย์ทั้งตระกูลเข้าคลังหลวง คุมขังในคุกหลวง รอรับโทษ โอ้ สวรรค์ เพิ่งจะมาที่นี่ได้สามวัน ร่างกายก็อ่อนแอขนาดนี้ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตดีๆ แม้แต่วันเดียว ก็ต้องถูกโยนเข้าคุกหลวงแล้วหรือนี่ นางตกใจจนร่างเซไปด้านข้าง ก่อนจะกลิ้งตกลงมาจากเกี้ยว ไม่สนใจแม้แต่ความเจ็บปวดที่สะโพก นางกัดฟันรวบรวมเรี่ยวแรง ทั้งกลิ้งทั้งคลาน มุ่งหน้าตรงไปยังหอเก็บสมุนไพรของบิดาตวนมู่หงฮั่น โดยไม่คิดชีวิต นางสาบานได้เลยว่า นี่เป็นความเร็วสูงสุดในชีวิตสองภพที่รวมกันของนางแล้ว บ่าวรับใช้ที่หามเกี้ยวถึงกับตาค้าง เมื่อครู่ยังป่วยออดออดแอดแอดลุกจากเตียงแทบไม่ไหวอยู่เลยไม่ใช่หรือ เหตุใดจู่ๆถึงวิ่งปลอเลยล่ะ คุณชายสามคิดจะหนีเอาตัวรอดงั้นหรือ ไม่สนแล้ว งั้นรีบหนีตามไปด้วยเถอะ เมื่อวิ่งมาถึงหอเก็บสมุนไพร สิวชิงก็แทบขาดใจ นางสูดลมหายใจลึกๆสองครั้ง เพื่อประคองสติ ก่อนจะหันไปลงกลอนไม้แน่นหนา แล้วรีบเดินไปยังชั้นในสุดของหอเก็บสมุนไพร มือขวาตวัดเบาๆ ทันใดนั้น หน้าจอแสงสีฟ้าอ่อนขนาด หกสิบ นิ้วก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ นางกดลงบนหน้าจอแสงอย่างรวดเร็วสองครั้ง จากนั้นรีบคว้าขวดโหลต่างๆ รวมถึงกล่องผ้าไหมบนชั้นว่าง โยนทั้งหมดเข้าไปในหน้าจอแสง สิวชิงรู้ดีว่าของมีค่าที่สุดของตระกูลตวนมู่ไม่ได้อยู่ในคลังสมบัติหรือห้องบัญชี แต่อยู่ในหอเก็บสมุนไพรแห่งนี้ โดยเฉพาะส่วนที่ลึกที่สุดของหอเก็บสมุนไพร นับได้ว่าเป็นผลจากหยาดเหงื่อและแรงกายของตระกูลตวนมู่หลายชั่วคนอายุคน แทนที่จะปล่อยให้ฮ่องเต้ชราได้ไปเปล่าๆ สู้เอามาแลกแต้มให้ตัวเองยังจะดีกว่า ร่างกายนี้อ่อนแอเป็นทุนเดิม อีกทั้งเพิ่งป่วยหนักยังไม่หายดี แต่ซิวชิงก็กัดฟันฮึดสู้ ขนของโยนเข้าไปในหน้าจอแสงอย่างต่อเนื่อง แต้มสะสมที่มุมล่างขวาของหน้าจอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนชวนให้ตาลาย จนกระทั่งแรงเฮือกสุดท้ายถูกใช้จนหมด ร่างของสิวชิงงนเงินไปสองครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง นางล้มลงไปบนพื้นหมดสติ หน้าจอแสงสั่นไหวเบาๆ ตามด้วยคลื่นไฟฟ้ากระพริบสองครั้ง จากนั้นมันก็หายวับไร้ร่องรอย ขณะเดียวกัน ขันทีอาวุโสผู้ประกาศราชโองการก็นำกลุ่มขันทีน้อยมาถึงหน้าหอเก็บสมุนไพร ขันทีอาวุโสสะบัดนิ้วเร็วขึ้น ก่อนออกคำสั่งเฉียบขาด พังประตูเข้าไป ค้นให้ทั่ว แม้แต่ใบสมุนไพรเพียงใบเดียวก็ห้ามเหลือไว้ กลุ่มขันทีกรูกันเข้าไปกวาดล้างอย่างดุดัน ราวกับกองโจรบุกปล้นหมู่บ้าน ในพริบตาเดียวคฤหาสน์ตวนมู่ก็ถูกค้นจนพลิกฟ้าคว่ำดิน สมบัติทุกชิ้นไม่ว่าจะมีค่าหรือไร้ค่า ล้วนถูกขนออกมากองรวมกัน เรียนท่านซูกงกง พบตัวคุณชายสามตวนมู่หมดสติอยู่ในส่วนลึกที่สุดของหอเก็บสมุนไพรขอรับ ขันทีน้อยเดินเข้ามารายงาน ซูกงกงเหลือบตามองเข้าไปข้างในด้วยดวงตาบวมตุ่ย ก่อนเอ่ยเสียงเย็นชา ให้พวกบ่าวในบ้านหายตัวไป ส่งเข้าคุกไปพร้อมกันให้หมด กล่าวจบเขาก็เหลือบมองตวนมู่หงฮั่นด้วยสายตาดูถูก ร่ำลือกันนักว่าตระกูลตวนมู่เป็นตระกูลแพทย์ผู้เลื่องชื่อ ที่แท้ก็มีแต่เปลือก เดิมทีคิดว่าการนำกองกำลังที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของตนมาบุกค้น คงกตัญญูนำโสมอายุร้อยปี เห็ดหลินจือชั้นยอดมาให้ตนบ้าง แต่ลูกบุญธรรมกลับมารายงานว่า ในหอเก็บสมุนไพรไม่มีสมุนไพรล้ำค่าอยู่เลยแม้แต่ต้นเดียว ทุย ภายนอกแข็งแกร่งภายในอ่อนแอ เจ้าจิ้งจกเถาต้นมู่ ภายนอกดูดีภายในเสื่อมโทรมทำให้เขาโมโหแทบตาย ในเวลานี้ตวนมู่หงฮั่นมีสีหน้าหม่นหมอง ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในสำนักหมอหลวง เขาก็ทำตัวอยู่ในกฎระเบียบมาตลอด ไม่นึกเลยว่าสุดท้ายแล้ว ตระกูลตวนมู่ที่สืบทอดมากว่าร้อยปี จะมาพังทลายลงในมือของเขา คนในครอบครัวก็พลอยรับกรรมทั้งหมด ไม่มีจุดจบที่ดีนัก ท่านเทพยดาเบื้องสูง โปรดเมตตา แม้จะเหลือเชื้อสายตระกูลตวนมู่ของข้าไว้เพียงคนเดียวก็ยังดี เมื่อตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดเสร็จสิ้น คนในตระกูลตวนมู่ก็ถูกผูกโซ่ตรวน บ่าวไพร่นายหิงถูกมัดรวมกันเป็นพวง สู่กงกงโบกมือเล็กๆที่อ่อนนุ่มแต่ทรงพลัง ไป หน้าจวนหัวหน้าสำนักหมอหลวงตวนมู่ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต ตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มามุงดู พวกเขาชี้มือชี้ไม้ แสดงความเสียดาย ส่ายหัวกันเป็นแถว คนดีไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดี อีกฟากฝั่งหนึ่งของถนนก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มามุงดูเช่นกัน วันนี้เป็นวันที่องค์เทพสงครามของราชวงศ์ด้าเขียน หลงจิงสิวหวนกลับจากศึกชัย วีรบุรุษผู้พิทักษ์ความสงบสุขของประชาชน รักษาความมั่นคงให้แก่แคว้นด้าเขียน มีผู้ใดเล่าที่ไม่เทิดทูนบูชา มีผู้ใดเล่าที่ไม่เคารพรัก